วันนี้จะมาพูดถึงอาชีพยอดฮิตนะคะ ที่หลายๆคนมองข้ามว่าอาชีพนี้เนี่ยก็สามารถทำให้คุณเป็นเจ้าของบ้านในอเมริกาได้เหมือนกัน อาชีพนี้นะคะก็คือการขายของออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำพริกนะคะ ขายอาหารต่างๆทาง Facebook หรือว่าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะในในออนไลน์ แบบนี้เนี่ยหลายคนถามเพชรว่าเออเนี่ยพี่ทำแค่ขายของทั่วไปขายของธรรมดาอย่างเงี้ยจะซื้อบ้านได้หรอ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถซื้อบ้านได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนิดนึงนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องคุยกับนักบัญชีไว้เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นว่าเราอยากที่จะฟาวรายได้เนี้ยลงไปใน tax return ด้วย
ร้านขายของออนไลน์ต้องรายงาน Tax Return อย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไป
ถ้าทำมาแค่ หก เดือน สถาบันการเงินเวลาที่เขาปล่อยให้เรากู้บ้านเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาให้เรากู้บ้านได้ยากหน่อยเพราะเขาว่าก็ไม่รู้ว่าจะอิงกับอะไร แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอย่างเงี้ยรายได้ของเรามันจะเป็นไปในทางไหนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำมาแล้วอย่างน้อยปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า file tax ได้ file tax ย้อนหลังได้เนี่ยเวลาที่จะกู้อย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้มีกำไรด้วย ถ้าเรา file เป็นขาดทุน ธนาคารก็จะไม่เหลือรายได้อะไรที่จะมาพิจารณาให้ยอดเงินเรากู้นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราขายของออนไลน์แล้วมีคนแบบมีลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ส่งเงินมาทาง Zelle ทาง Zelle นะคะ หรือว่าโอนมาทางไหนก็แล้วแต่ หรือว่าให้เงินเราเป็นเงินสดอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราสามารถนำเงินนั้นมาใช้ดาวได้ไหม เงินนั้นเนี่ยสามารถนำมาใช้ดาวได้นะคะ อย่าคิดว่าเป็นแบบแค่ Zelle หรือว่า Venmo หรือเป็นเงินสดจะนำมาใช้ดาวไม่ได้ ตราบใดที่เรามีการ report รายได้นะคะ ให้มันสอดคล้องกันกับการที่เราได้รับเงินเข้ามา ตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีกำไรในการขายของปีนี้ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราขายเนี่ยอาจจะเป็นน้ำพริก กระปุกละ หก บาท แต่ว่ามีคนโอนเงินเข้ามา สามพัน บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราควรที่จะต้องเก็บ bill of sale หรือว่าพวกใบเสร็จหรือว่าหลักฐานการสั่งจากลูกค้าไว้อะนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แสดงหลักฐานให้กับธนาคารได้เวลาที่เขาขอดูว่าเอ๊ะทำไมยอดนี้มันเยอะกว่ายอดอื่นๆนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการที่จะกู้บ้านในอเมริกานะคะ เพชรเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการกู้ซื้อบ้านในอเมริกาโดยตรง เพราะฉะนั้นสามารถโทรหาเพชรได้ตลอดที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าสามารถนัดเวลาในปฏิทินของเพชรเข้ามาได้เลยค่ะ ลิงก์อยู่ใน description ค่ะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ